หัวไว้ไม่ข้อเจ้าถึงแล้ว สวัสดีค่ะ พบช่องน้อง อันดามันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาดูน้องนาเดีย สาวนาเดียนะคะ วันนี้อาบน้ำเชือกเดียว ปุกกี้ไปก่อนแล้วนะคะ วันนี้ร้องรอแล้วได้ยินเสียงครามครามแล้ว วันนี้สูงมากเลยน้องนาเดียพ่อควานเอาไม่ บังหมดเลยนะ โอ้ สูงไม่สูงก็พ่อควานได้ไต่นะคะ สาวหุ่นดีเซ็กซี่ประจำปาง พ่อควานเตี้ยไปหน่อยหรือเปล่าไม่รู้เลยนะคะนี่ อ่าถอยไปก่อนอาบน้ำก่อน ไม่ต้องรีบ รีบไปหาน้อง ปุกกี้ ถอย ไปแล้วเดี๋ยว เออ
มาดิมา
จะไปไหม น้องสาววิ่งแล้วเพื่อน คู่ซีคู่ซีร้องหาแล้วอยู่เชือกเดียว อู้เสียงคำรามนี้เป็นน้องปุกกี้นะคะ ใครมาก็ต้องมาถูต้นนี้ก่อนบอฮะ แล้วปุกกี้รอแล้ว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 แข็งพอดีเลย แข็งพอดีเลยละ ไม่สนใจปุกกี้เลยวันนี้น้องปุกกี้ก็ร้องรออยู่ข้างบนแล้ว เสียงปุกกี้คำรามใหญ่เลยนะคะ เพราะว่าไม่เคยห่างกันนะคะ เออ อืดอืด <laughs> นางคันมากเลยนะ
ทูทูเอ็มทูทูดีเนาะ
เออ อันนี้น้ำสาด ฉีด ถูดูอะ เลือกเลือกทัวเลยน้องนาเดียบอก ฉีดได้ยุดอ่ะ ฉีดได้สั่นเลยอ่ะบ้างว่าฉีดได้สายเลย เออ อ่ะเวลาทูน้ำแล้ว ไปไหนไป ไปกินต้นสับปะรดดีกว่า จบ ไปแล้วไปแล้วอ้าววิ่งไปแล้ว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  จูหูจู อ๋อกินยาเอาไปก่อนเอาไปเลยไปอย่าง ขโมยกินหญ้าน้องหมดเลยโอ้ยขโมยกินหญ้าด้วย กินคำเบลอเลย <laughs> เอากินก่อนกินก่อนกินของน้อง ยังไงปุกกี้ร้องอยู่ข้างบน <laughs> เขาไปเลยยื่นนั่นแหละ ปุกกี้ไม่มีเพื่อนว่าว่าร้องอยู่ข้างบนแล้ว ดูนาง อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทางช่องน้องอันดามันนะคะ นาเดียดูค่ะสูงมากเลย มาเร็วๆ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 ไหนไหนไหน นี่ค่ะโอ้ สูงมากเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ทำความสะอาดอีกรอบนึงข้างบนนะคะ ต้องถูล้างความสะอาดนะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ